เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียวร่วมงานฌาปนกิจศพสมาชิกที่เสียชีวิตคือคุณแม่ติ้มชัยราชบ้านฝายใหญ่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลหนองแคน อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด คุณแม่ติ้มชัยราชสมัครเข้าเป็นสมาชิกเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านการคุ้มครองเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณแม่ติ้มชัยราชได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียวพร้อมคณะกรรมการมอบเงินสงเคราะห์ศพเป็นเงินสดงวดที่หนึ่งจำนวน หนึ่งแสน บาทงวดที่สองภายใน เก้าสิบ วันตามระเบียบข้อบังคับสมาคม
วันนี้สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียวและกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวได้มีโอกาสได้มาร่วมงานฌาปนกิจศพของแม่ติ้มชัยราชซึ่งแม่ติ้มชัยราชนั้นได้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของสมาคมและของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวและคุณแม่ได้เสียชีวิตลงในวันที่สาม ได้มาแจ้งเสียชีวิตนะครับในวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรับเงินสงเคราะห์ศพนะครับ ยอดแรกนะครับจำนวน หนึ่งแสนบาทนะครับในวันนี้ ท่านที่เคารพครับการจากไปนะครับของแม่ติ้มชัยราช ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของครอบครัวของตระกูลทางสมาคมและกลุ่มออมก็ขอแสดงความเสียใจกับท่านด้วยและในขณะเดียวกันทางสมาคมและกลุ่มออมต้องขอขอบคุณท่านเจ้าภาพที่ให้ความสำคัญกับทางสมาคมและกลุ่มออมนะครับได้มาร่วมงานฌาปนกิจในวันนี้และทางกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวอยากจะประชาสัมพันธ์ว่าในวันที่แปดที่จะถึงนี้ทางกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวได้ร่วมกับพี่น้องชาวบ้านของเรานะครับได้จัดงานนะครับเพื่อที่จะหาเงินนะครับมาสมทบทุนสร้างศาลาหลังนี้ก็คาดว่าในงานนั้นนะครับคงประสบผลสำเร็จด้วยดีวันนี้นะครับตัวกับผมเองพร้อมด้วยคณะต้องขอขอบคุณท่านเจ้าภาพและท่านประธานอย่างสูงที่ให้โอกาสได้มาพบปะในวันนี้ขอขอบคุณมากครับ
มื้อนี้ได้รับเงินหนึ่งแสนบาทครับอยู่หน้าเมรุวัดศรีประดูครับมื้อนี้ครับแม่เสียชีวิตก็ได้จริงครับขอเชิญชวนญาติพ่อแม่พี่น้องผู้ใด เฮ็ดให้พ่อให้แม่มาเฮ็ดอยู่กลุ่มวัง ลุ่มน้ำเสียวนี่ครับได้จริงครับมื้อนี้ ผมมาแจ้งยามมื้อเช้าตอน บ่ายๆนี่บ่ายสองเพิ่นสิออกไปรับรับมอบเงิน ให้อยู่หน้าเมรุวัดศรีประดู
สุดท้ายนี้จึงขอเชิญชวนท่านสมัครเข้าเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียวเพื่อเป็นรากฐานความมั่นคงให้แก่ทายาทและครอบครัวอีกทั้งเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับสมาชิกในการประกอบอาชีพโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สี่ แปด เจ็ด เลขที่ สองห้าหนึ่ง หมู่ที่ สิบสอง บ้านแดง ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม